เงาตะคุ่มเดินมา ผมก็ อ่า น่าจะใครสักคนละมั่งป้าเดินมาเอาอะไรหนุ่มอ้าวชัดเลย <laughs> ทุกอย่างมืดสนิท
อ่าฮะ
ก็คุยกันเล่นๆก็แปลกๆนะละเมอแบบ แบบเริ่มร้องดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆผมก็ไม่ใช่ละพยายามปลุก ปลุกแบบเอ้ยมันทำอะไรไม่ได้ครับแบบเป็นไงมั่งเนี่ยเอ้ย ไหวไหมลุกลุกลุก ผมก็ถามแกว่าแบบเออเอ้ย ญาติปลุกอะไม่ได้ยินเหรอ
อืม
เพื่อนบอกว่า ไม่มีญาติ
อ้าว
ข้างในนั้น
อยู่คนเดียว
มีคนเดียว
ว้าย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เสียงไม่รู้หน้าค่ะ รายการของเรานะคะเป็นรายการที่จะมาเปิดเผยความลับ secret ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
แล้วก็แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะเขาบินตรงมาจากเกาหลีเลย
ว้ายเป็นลักษณะเป็นไงคะ
โอป้า
ว้ายหล่อไหมหล่อไหม
หล่อมากสูงยาวเข่าดี
วิฉันเริ่มขนลุกละเริ่มขนลุกละฉันอยากเจอเขาแล้วอะแต่ต้องมีชื่อเรียกเขาก่อนหรือเปล่า
อยากเจอไหม เอ้ยเออจริงด้วยเราต้องให้นามสมมุติเขาว่าว่าอะไรดี
อ่ะ คือต้องเป็นชื่อที่ใครๆต้องคุ้นเคย
อืม คุณจีมินเออเห็นไหม
จีมินอ่า คิดเหมือนกัน
ใจตรงกันไง
ฉันเออฉันอยากเชิญเขามาคุยละเชิญเขามาเลยดีกว่าไหม
ได้ได้
งั้นขอเชิญพี่ตีมินเลยค่ะ เออเป็นไงบ้างคะวันนี้สบายดีไหมคะ
อ่า ไปดีครับผมขอบคุณมากครับอ่ารถติดนิดหน่อย
อ่าคือต้องบอกเลยว่าพี่ตีมินเนี่ยเพิ่ง land เครื่องจากเกาหลี Korea เนี่ย
ครับ
ถึงสุวรรณภูมิไทยแลนด์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับโอ้ตึงไปหมดเลยครับ
อ่าเราต้องบอกว่าเรื่องที่พี่ตีมินจะมาเล่าวันเนี้ยคือเป็นเรื่องราวสมัยสมัยไปเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ช่วงไหนคะ
ช่วงมต้นครับ
อ่าคือต้องบอกว่าพี่ตีมินเนี่ยเป็นตัวจี๊ดตัวสุด เลยใช่ไหมคะ
เขา
ฉันว่าฉันทุกคนอยากฟังละเดี๋ยวเราขยี้มาเลยค่ะ
ได้ครับเริ่มเลยนะครับคือผมเนี่ยจบมาจากโรงเรียนวัดครับแล้วโรงเรียนวัดของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเคร่งเรื่องของกฎ
อ่า อือหือ
การนำเอาอาหารจากด้านนอกเข้ามาด้านใน
อ่าไม่ได้เลย
ใช่ไม่ได้เลย
ห้ามเลย
ใช่ อ่าแต่ว่า <laughs> มันมีเหตุการณ์อีกการหนึ่งครับ
ยังไงคะ
ก็คือหน้าที่เกิดเหตุเลยหลังห้องน้ำ
อืม อ่าฮะ
ครับผมกำลังล้างมืออยู่ก็มีอาจารย์เดินมา ด้านหลังผมบอกโอ้อาจารย์สวัสดีครับอืมแกก็อ๋อทำอะไรเหรอโอ้ผมล้างหน้าแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นเรียนแล้วครับ
อ่า อือหือ
ผมทิ้งช่วงไว้สักพักหนึ่งแกก็เดินไปเรื่อย มันห้องน้ำชายนักเรียนนี่
อ่าฮะ
ทำไมแกมาเข้าตรงนี้แทนที่จะเข้าห้องน้ำอาจารย์ แต่ผิดคาดครับแกเลี้ยวเข้าซอก
ว้าย
เอ้า แกหายไป
หายไปกับสายลม
ใจผมว่า ใจผมก็เฮ้ยแกไปทำอะไรตรงนั้นนะ สักพักหนึ่งแกก็กลับออกมาพร้อมกับขนม
เอ้า
เสกได้
เสกได้หรือเปล่า
นั่นดันเจียนเหรอครับ
ยังไง
เป็นเทวดาพ่อมดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่ะพอโอเคผมก็เก็บ
อ่าฮะ
ความสงสัยยังอยู่
อ่ะ
วันถัดมาเดินไปบ้างปุ๊บเห็นเก้าอี้หนึ่งตัวเก้าอี้งานวัดกับแต่
อ่าแต่บีบ
แบบว่ารถเข็นปี๊บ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 
แต่บีบปกติ
อ่าปี๊บ
ใช่ครับปิ๊บปิ๊บ
ปี๊บ
ปี๊บ
ทั่วไปผมก็ลองบีบมันทีปิ๊ด เงาตะคุ่มเดินมา ผมก็ อ่า น่าจะใครสักคนละมั้งป้าเดินมาเอาอะไรหนุ่มอ้าวชัดเลย <laughs> ร้านขายของชำ
คือเป็นร้านอ่าร้านขายของชำแล้วคือติดหลังห้องน้ำโรงเรียนเลย
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหขยันเปิดที่ถูกที่ซะด้วยเออ
ใช่ <laughs> ครับแล้ว ผมก็โอเคน้ำอัดลม จ่ายตังค์ไป แกก็เดินเข้าไป ปึ๊บ แต่ระหว่างนั้นก็มีเสียงปริศนาเดินมาซึบลึบตึบตึบผมก็เอาแล้ว
อย่าบอกนะว่า
ไงเพื่อนหรือเปล่า
<laughs> หันไป
เออ
ปึ๊บยังไม่ทันได้หันไปครับเสียงมากันเลย ทำได้หนุ่ม
อาจารย์เหรอคะเอาว่าแล้ว
จานสวัสดีครับ แกก็ ทำอะไร <laughs> อ๋อผมมาเดินเล่นอ่าเดินเล่นมาชมลมชมวิวต้นมงต้นไม้มี
อ่า
ปึ๊บผมกำลังจะไปแล้วครับจานสวัสดีครับ ป้าเดินกลับมาพร้อมกับน้ำอัดลมบอกไอ้หนุ่มของ
คือเป๊ปซี่ที่เราสั่ง
ใช่ครับ
โอ้
<laughs> ผมอ่าป้าแคมป์จานแคมป์โอเคโดน
ซวยเลย
โดนหวด
คือน่องลายเลย
ยอม
เลย
ครับโดนเลย
โอ้โหคือเราเราไปคนเดียวด้วยไม่มีเพื่อนไปด้วย
ครับใช่
คือคือกล้ามากเลยที่ไปคนเดียวอ่ะ
ครับไม่รู้
คือสุดจริงๆคือคือน่องลายเลยไหมคะตอนนั้นอ่ะ
<laughs> ลายครับเรียบร้อย
โอ้โห คือต้องบอกว่าพี่ตีมินนี่คือตัวจี๊ดมากๆนะคะช่วงวัยเรียนเนี่ย
ครับ
แต่คือเรื่องเล่าแค่เนี้ยฉันว่าจะไม่พอคุณปวดหลัก
ใช่ มันต้องแบบว่ารอช่วงถัดไปมันจะแซ่บกว่านี้เรื่องมันจะแบบแซ่บซุยอ่ะ
อ่าเพราะว่าอะไรคะ อ่าคือมันจะไม่มีแบบแค่เล่าธรรมดาคือเราจะมีเกมให้จับคำเล่นนิดๆหน่อยๆถ้าผู้ชมอยากติดตามชมรอดูช่วงหน้าค่ะ
อืม ใช่ เอาล่ะเอาล่ะกลับมาสู่ช่วงการเล่นเกมสนุกสนุกกันแล้ว
วายเก็บเลยค่ะคุณปวดรัก
จะเป็นการที่แบบว่าให้คุณจีมินนะคะได้มาจับคำว่าจะได้คำว่าอะไร
อ่าแล้วไงต่อคะ
ครับ
แล้วเราก็จะมาให้พี่จีมินอะเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ในเกี่ยวกับหมวดหมู่นั้นๆว่าจะได้หมวดหมู่ว่าอะไรบ้าง
วาย ใช่ซึ่งมีอยู่ห้าคำให้พี่จิมินจับ
Okay.
มีแต่เรื่องแซ่บๆบอกเลย
ถูกอยู่ที่ว่าดวงพี่คนนี้เขาจะจับได้อะไรนั่นเองนะคะมาเริ่มเลยไหมคะจับเลยค่ะมีอยู่ห้าคำค่ะ
อืม เข้าขออนุญาตครับ
ทึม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 
นี่นะคะห้าคำค่ะเริ่มค่ะ อ่าอย่าเพิ่งมองนะอย่าเพิ่งมองนะฉันดูก่อนฉันดูก่อนอย่าแอบดูนะอย่าแอบดูนะ
ห้ามแอบมองนะคะ
วาย พูดได้คำเดียวว่าขนตั้งแต่ขนอะไรนั้นขอไม่บอก
คนอะไร คนอะไรก่อน
อาจจะเป็นขนแขน stand up หรือเปล่าว้าย
เอ้ย
แล้วเรื่องเล่านั่นก็คือเรื่อง ผีนั่นเองค่ะ ว้าย
อืม
อุ้ยแค่พูดคำว่าผีก็ขนลุกแล้วอ่ะอีบ้าอะไรกันเนี่ย
น่ากลัวมาก ยังไงเคยมีประสบการณ์กับเรื่องผีไหม
เข้า อ่า
เออ
จริงๆเคยอยู่ในเหตุการณ์
ว้ายอยู่ในเหตุการณ์เลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
โห
หู
ขยี้มาเลยดีกว่าพูดมาขนาดนี้แล้วขยี้เลย
ครับผมเริ่มเลยนะครับก็คือ อ่าตัวผมเนี่ยเคยมีคอมมูครับก็คือในกลุ่ม
อ่าฮะ
Discord
อ
อ่
ใช่ตอ่น
า
า
นั้นประมาณ เที่ยงคืน
ว้ายดึกซะด้วย
ใช่เที่ยงคืนเที่ยงคืนทุกอย่างมืดสนิท
เวลาถูกต้อง อ่าฮะ
ก็คุยกันเล่นๆ ก็คิดว่าไม่น่ามีอะไร
อืม
ก็มีเพื่อนคนหนึงเนี่ยที่หลับไปผมก็โอเคคิดว่าไม่มีอะไรหรอกก็มีการกลเกิดขึ้นอ่ากลเล็กน้อยผมว่า
อ่าปกติ
แซวๆกันกำลังแซวๆเลยครับว่าโอ้ยโอ้ยกลดังอยู่มันกินโอ้มันนอนอิ่มมากเลย
เขินเลยอ่ะ
ใช่ครับนอนอิ่มมากๆเลยสักวันหนึ่งเริ่มละเมอ
ว้าย
ผมก็เฮ้ย แปลกๆนะละเมอแบบอืมอืมแบบเริ่มร้องดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆผมก็ไม่ใช่ละพยายามปลุก ปลุกแบบเฮ้ยมันทำอะไรไม่ได้ครับแบบโลกออนไลน์ก็พยายามตะโกนดังๆเฮ้ยตื่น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 เฮ้ย ตื่นเร็วเร็วตื่น ก็แบบโอเค ผมลืมผมลืมบอกบอกไปนะครับว่าเพื่อนคนเนี้ยตอนนั้นเคยไปดูดวง
ว้าย
แล้วเส้นไอชะตากำลังขาด
อ๋อคือดวงตก
คือดวงตกอืม
ใช่และดวงตกมากๆด้วยตอนนั้นเจอเรื่องร้ายๆหมดเลยครับใช่
อ๋อ
แล้วก็มีสิ่งไม่ดีเข้ามาตลอดใช่แล้วก็ พอหลังจากนั้นอ่ะ พวกผมได้ยินเสียงเหมือนญาติญาติมาปลุกครับ
อ่าฮะ
มารุมปลุกเฮ้ยตื่นตื่นเป็นไงมั่งเนี่ยเฮ้ย ไหวไหมลุกลุกลุก ผมก็คิดว่าเอ้ยญาติมันมาปลุกแล้วไม่ใช่เหรออะไรอย่างนี้สักวันหนึ่งโอเคพอ ผ่านไปสักพักเหมือนเขาหลุดออกมาเองได้
อ่า
ปุ๊บโอ้ยมันก็เขาก็ร้องไห้โอ้เป็นแบบนี้ทำไมเจออย่างนี้อีกแล้ว ซึ่งในฝันเขาเล่าว่ามีผู้หญิงอะบีบกำลังบีบคออยู่
ว้าย
แล้วบอกกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยน่ากลัวมาก
ใช่ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ ผมก็ถามแก ว่า ผมก็ถามแกว่าแบบเออเอ้ย ญาติปลุกอะไม่ได้ยินเหรอ
อืม
เพื่อนบอกว่า ไม่มีญาติ
อ้าว
ข้างในนั้น
อยู่คนเดียว
มีคนเดียว
ว้าย แล้วเสียงใครอ่ะ
ใช่
แล้วแล้วหลังจากนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะเขาทำยังไงเออ
เออเพื่อนโอเคดีขึ้นไหมหรือว่า
โอเคครับเพราะว่าไปทำบุญ
อ๋อ โอ้โหเขายังชั่ว
ใช่ทำบุญแล้วก็ดีขึ้นเลยปลอดภัย
ก็เหมือนผีตามฆ่าผีอำอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
เออน่ากลัวเนาะ
คือยังไงคะคุณปลดรัก
แบบประสบการณ์แบบมันน่าขนลุกมากไม่ไหวอ่ะ
จริง คือต้องบอกว่าพี่จีมินเนี่ยคือครบเครื่องเรื่องเล่าจริงๆนะคะคือแบบ
ครับ
ใช่
ทั้งเรื่องสุดโต่งวัยเรียนทั้งเรื่องผีแต่ทุกคนก็อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าภายใต้หน้ากากเนี่ยเป็นใครก็ต้องรอติดตามชม
ครับผม
ช่วงถัดไปเลย
ช่วงหน้าค่ะ มามามาฉันว่าถึงช่วงเวลาที่คุณผู้ชมหรือคุณผู้แชมเนี่ย
คุณผู้ชมแบบว่าอยากรู้แล้ว
อยากจะรู้ว่า ภายใต้หน้ากากเนี่ยเป็นใคร
จะหล่อสักแค่ไหน
จะโอปป้าอย่างที่เราพูดหรือเปล่า
เออ
แต่เราจะให้ถอดเลยไหมคะคุณปลดรัก
ไม่ได้ไม่ได้เราจะต้องมีการแบบว่าสร้างความตื่นเต้น
ยังไงคะไหนลองขยี้มาหน่อย
อืม
เดี๋ยวฉันนะจะนับถอยหลัง
อ่ะสิบเก้าไปเจ็ดหรือว่าสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งพอเดี๋ยวนับพร้อมกันนับพร้อมกันนะคะ
พร้อมยังคะ พร้อมยังพี่จีมินพร้อมยังคะ
ครับ
พร้อมไหมพร้อมไหมโอ
พร้อมครับ
มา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 
เคนะนับนะสาม
สามสอง
สองหนึ่งเปิดค่ะ
หนึ่งถอดเลยค่ะ อ่า
สวัสดีครับผมชิมครับ
อ่า
อ่า ครับผมตอนนี้ผมกำลังทำ cover dance อยู่
อ่าพี่ชิมศึกษาที่ไหนคะเนี่ย
อ่า
ตอนนี้อยู่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยปีสี่
อ่าปีสี่
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วมีใครรู้จักไหมเอ่ยพี่ชิมปีสี่คณะอะไรคะเนี่ยคณะอะไรคะ
พี่ซีแล้วนะคะ
นิเทศศาสตร์ออกแบบผลิตสื่อครับ
วาย
ว้าย
คือต้องบอกว่าพี่ฉิมวันเนี้ยเล่าเรื่องสนุกมากแล้วก็แบบเป็นกันเองสุดๆเป็นไงบ้างคะที่ได้มาเล่าเรื่องในรายการของเราวันนี้
ก็ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับต้องขอขอบคุณที่เชิญมาครับแล้วก็ตื่นเต้นสุดๆเลยครับ
อ่า คือต้องบอกว่าดูลุคภายนอกเนี่ยคือโอปป้ามากคือไม่คิดว่าจะเจอเรื่องผี เรื่องสุดโต่งในวันนี้คือจะไม่คิดว่าจะเป็นคนทำตัวแบบนั้นนะคะคือ
หรือ
<laughs> คุณผู้ชมค่ะคือแบบว่าดู
<laughs> เออแบบพี่ชิมดูเรียบร้อยอะเนาะ
เออดูหล่อดูเท่ดู smart อ่ะคือ
เออ
พี่ฉิมมีอะไรอยากให้ทุกคนติดตามไหมอะ
ครับผมก็ตอนนี้ผมทำ Random Dance
อ่า
อยู่นะครับก็คือเพจใน Facebook Random Dance Revolution ครับ
อ่า
ขึ้นตรงนี้
ใช่ขึ้นตรงนี้
อ่าเออขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
แล้วก็ไอจี ส่วนตัว P E P E H T
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้
underscore
เออขึ้นเลยขึ้นเลย
เลย เดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้เหมือนกัน
อ่ะอาจจะ
แล้วสองสองสองเก้า
อาจจะตื่นเต้นนิดนึงกลัวกลัวสาว
ใช่ครับขออภัยครับ
เออ
ฟอร์เยอะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าใครอยากไปตามไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปติดตามได้ที่เพจ Random Dance อะไรนั่นเนาะเออคือต้องบอกว่าพี่ชิมเนี่ยเต้น
ครับผม
cover dance ซึ่งมากๆเลยก็วันนี้ก็สนุกมากเลยเนาะคุณปลดรักเนาะ
ใช่ สนุกมากชอบมากเรื่องแบบ
เออ
Amazing อ่ะมันแบบไม่คิดว่าแบบจะได้ฟังอะไรแบบเนี้ย
จริง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ชิมมากเลยนะคะที่มาเล่าในรายการ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเล
ของเราแต่
ขอบคุณ
ย
ก็ถ้าใครอยากจะมาฟังเรื่องเล่าความลับ secret แบบนี้หรือว่าอยากจะมานั่งเล่าเองเนี่ยก็ติดต่อมาได้แล้วก็เดี๋ยวพบกับพวกเราใหม่ในรายการรู้เสียงไม่รู้หน้าใน อี พี ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ส ขอบคุณค่ะ
Ah, boom, boom, clap. Groove faster, rape, master, babe. Until we burn, a. Just let it go. What you waiting for? To blast the ain't just a game. Clap, kick, and turn, a. Now let it roll.